บทสวดบูชาเทพกวนอู สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา LINE 648 of Fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร่วมกันสวดมนต์บูชาเทพกวนอู ผู้เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และความสำเร็จในหน้าที่การงาน บทสวดนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพลังใจ เสริมสิริมงคล และขอการปกป้องคุ้มครองจากเทพกวนอูค่ะก่อนเริ่มต้น ขอให้ทุกท่านตั้งจิตให้แน่วแน่ น้อมระลึกถึงบารมีของเทพกวนอู และเปิดใจรับพลังแห่งความสำเร็จและความกล้าหาญที่พระองค์จะมอบให้ค่ะ แล้วมาสวดมนต์ไปพร้อมๆกันนะคะ บทสวดนี้เป็นการน้อมระลึกถึงบารมีและคุณธรรมของเทพเจ้ากวนอู ซึ่งเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และความยุติธรรม บทสวดเน้นการขอพรเพื่อความสำเร็จ ความมั่นคง และการปกป้องคุ้มครองในชีวิตประจำวัน บทสวดนี้เหมาะสำหรับการบูชาเทพกวนอู เพื่อขอพรเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความกล้าหาญ ความซื่อสัตย์ และการปกป้องคุ้มครองขนูขอสรรเสริญและน้อมระลึกถึงเทพกวนอูในฐานะผู้ยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยคุณธรรม ซึ่งเป็นเทพแห่งความสำเร็จและความซื่อสัตย์ หนูขอให้ท่านได้รับการเสริมความศักดิ์สิทธิ์และเพิ่มพลังแห่งการอธิษฐาน เพื่อเชื่อมโยงจิตใจเข้าสู่ความสงบและความศักดิ์สิทธิ์ หนูขอบูชาเทพกวนอูในฐานะปราชญ์ผู้มีปัญญาและคุณธรรม เทพกวนอูผู้ซึ่งปกป้องคุ้มครองผู้ที่มีศรัทธาบารมีของพระองค์แผ่ไปทั่วเพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก หนูจึงขอพรจากเทพกวนอูเพื่อประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ ชัยชนะที่กล่าวถึงไม่ใช่เพียงการต่อสู้ แต่ยังหมายถึงการชนะอุปสรรคในชีวิตของหนูด้วยนะคะ นะมะโตนาล่วยฉั่งเต็งจุง กง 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 นะมะโตนาล่วยฉั่งเต็งจุง กง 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 นะมะโตนาล่วยฉั่งเต็งจุง กง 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 โอม อาฮูม ปราณาอรหัง ปาดบูชาเทพกวนอู ผู้ปกปักคุ้มครอง บารมี แผ่ไพศาล ขอเทพผู้ทรงธรรม โปรดเมตตาประทาน ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาด้วยเทอญสาธุ โอม อาฮูม ปราณาอรหัง ปาดบูชาเทพกวนอู ผู้ปกปักคุ้มครอง บารมี แผ่ไพศาล ขอเทพผู้ทรงธรรม โปรดเมตตาประทาน ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาด้วยเทอญสาธุ โอม อาฮูม ปราณาอรหัง ปาดบูชาเทพกวนอู ผู้ปกปักคุ้มครอง บารมี แผ่ไพศาล ขอเทพผู้ทรงธรรม โปรดเมตตาประทาน ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาด้วยเทอญสาธุ โอม อาฮูม ปราณาอรหัง ปาดบูชาเทพกวนอู ผู้ปกปักคุ้มครอง บารมี แผ่ไพศาล ขอเทพผู้ทรงธรรม โปรดเมตตาประทาน ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาด้วยเทอญสาธุ โอม อาฮูม ปราณาอรหัง ปาดบูชาเทพกวนอู ผู้ปกปักคุ้มครอง บารมี แผ่ไพศาล ขอเทพผู้ทรงธรรม โปรดเมตตาประทาน ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาด้วยเทอญสาธุ โอม อาฮูม ปราณาอรหัง ปาดบูชาเทพกวนอู ผู้ปกปักคุ้มครอง บารมี แผ่ไพศาล ขอเทพผู้ทรงธรรม โปรดเมตตาประทาน ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาด้วยเทอญสาธุ โอม อาฮูม ปราณาอรหัง ปาดบูชาเทพกวนอู ผู้ปกปักคุ้มครอง บารมี แผ่ไพศาล ขอเทพผู้ทรงธรรม โปรดเมตตาประทาน ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาด้วยเทอญสาธุ โอม อาฮูม ปราณาอรหัง ปาดบูชาเทพกวนอู ผู้ปกปักคุ้มครอง บารมี แผ่ไพศาล ขอเทพผู้ทรงธรรม โปรดเมตตาประทาน ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาด้วยเทอญสาธุ โอม อาฮูม ปราณาอรหัง ปาดบูชาเทพกวนอู ผู้ปกปักคุ้มครอง บารมี แผ่ไพศาล ขอเทพผู้ทรงธรรม โปรดเมตตาประทาน ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาด้วยเทอญสาธุ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสวดมนต์บูชาเทพกวนอูไปด้วยกันนะคะ ขอให้บารมีของเทพกวนอูช่วยนำพาความสำเร็จ ความกล้าหาญ และความมั่นคงมาสู่ชีวิตของทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีกในอนาคตนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ